วันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งรถ Thai Bus Food Tour กันนะครับ ไปกินข้าวรอบเมืองกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้ววันนี้ผมได้รับเชิญจากทาง True 5G นะครับ มากินอาหารร่วมกับบล็อกเกอร์และเหล่าผู้บริหาร True ครับผม โดยจะนั่งรถนะครับ ไปวนรอบเมืองเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ หรือย่านกรุงเก่าเพื่อกินอาหารกัน
ถ้าต้องการทราบข้อมูลในส่วนไหนสอบถามได้นะคะ
ผมเองก็อยากนั่งรถคันนี้มานานแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าอาหารที่กินบนรถเนี่ยเป็นยังไง แล้วบรรยากาศการนั่งชมเมืองเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
เดินทางค่ะระหว่างวันที่ 28 ธันวาคมถึง
เริ่มมาก็เจอฝนตกเอาฤกษ์เอาชัยกันแล้วครับ เจอแบบนี้ก็อาจจะต้องกางร่มออกไปครับผม ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับเป็น welcome drink ครับ เป็นน้ำมะปี๊ดรสออกเปรี้ยวๆหวานๆครับอร่อยดีเวลากินก็ดึงออกมาจากช่องแบบนี้ครับแล้วก็ยกขึ้นดื่ม
มี 4รอบค่ะรอบที่1 จะเริ่มที่ 11:30 ค่ะเป็นเวลาในช่วงอาหารกลางวันนะ และในแต่ละรอบเมนูก็จะที่เราเดินทางด้วยกันจะเป็นก๋วยจั๊บค่ะจากร้านมิชลินสตาร์รีวอร์ดที่เยาวราชนะคะ
เป็นค็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ อร่อย โอ้อันนี้เขามีผ้าเย็นให้ด้วยนะ
แล้วบนโต๊ะนะครับก็มีช่อง USB Charger ให้ด้วยครับโดยจะเป็นฝาเปิดแบบนี้
บนรถเขามี USB charger ให้ด้วยนะ
แล้วก็มีให้ 2 ช่องครับต่อ
อยู่ข้างโต๊ะ
1 ฝั่งโต๊ะนะครับ
อยู่ข้างโต๊ะเลย
ดูชาร์จสะดวกดี
กำลังจะตามขึ้นมานะ
แล้วเมนูแรกของอาหารเรียกน้ำย่อยก็มาถึงนะครับเป็นข้าวตังหน้าตั้งนะครับ
เป็นเมนูที่เรา รังสรรค์ในส่วนของความเป็น
มาแบบเสิร์ฟมาเป็น
เมี่ยงเนี่ยแหละค่ะมา ให้คุณได้รับประทานกันกับกลีบบัวหลวงที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ
ตะกร้าแบบนี้เลยครับ ดูน่ารักดีทีเดียว
พร้อมสำหรับการรับประทาน
นะครับคล้ายๆเหมือนกับหาบเร่ครับ
และเครื่องเมี่ยงก็จะเป็นตัวที่เป็นมะพร้าวทอดกรอบนะถั่วลิสง
ดูดีทีเดียวนะเนี่ยเวลากินก็คือหยิบขึ้นมากินนะครับ
นี่นะคะเมนูที่ 2นะเมี่ยงกลีบบัวค่ะท่านสามารถรับประทานได้เหมือน
แบบนี้หยิบขึ้นมาใส่ปากได้เลย
เมนูเมี่ยงที่เราคุ้นเคยกันนะคะเราเพียงแค่แทนในส่วนของใบชะพลูและใบทองหลางด้วยค่ะแต่อาจจะต้องขออภัยนิดนึงว่าเราไม่สามารถไปจอดรับได้ที่เยาวราชนะเพราะว่าด้วยรถบัสคันใหญ่ของร้านโลกันเราจะไปรับกันที่หน้าร้าน
ดูน่ากินดีเหมือนกัน ลองกินดูครับ กรอบอร่อยดี ใช้ได้ ผมว่าอร่อยครับ ส่วนเมนูนี้ก็เป็นเมี่ยงกลีบบัวครับ
สาขาเสาชิงช้านะเป็นสาขาแรกๆของเขา
เป็นเมี่ยงเหมือนเมี่ยงคำเลยล่ะครับเวลากินก็คือ
นอกจากนั้นก็จะมี
ห่อกลีบบัวขึ้นมาแล้วก็ใส่ปากได้เลย
ในส่วนของชาอูหลงร้อนค่ะกับเป็นการปิดท้ายในส่วนการเดินทางของวันนี้นะในรอบดินเนอร์ของเรา
รสชาติก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วก็มี
นี่คือเมนูต่างๆที่คุณจะได้รับจำง่ายค่ะผัดไทยเส้นจันทร์มันกุ้งกุ้งสดห่อไข่
กุ้งแห้งด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเลยหัวลำโพงออกมาหน่อยนะครับ รถก็ส่ายค่อนข้างมาก แต่คนก็
เรากำลังเดินทางกันอยู่ในย่านตลาดน้อยนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพาพระชนมพรรษานะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 72 พรรษานะคะ
กำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูปข้างทางเลยครับ แล้วเราก็โผล่มาที่ทางซุ้มประตูนะครับตรงเยาวราชนะครับ หลายๆคนคงเคยผ่านมาแล้ว
ท่านอยู่ด้านหน้าจะเป็นซุ้มประตูภาษาไทยนะชื่อซุ้มประตูและอีกด้านหนึ่งค่ะจะเป็นตัวอักษรภาษาจีน
คนดูตื่นเต้นกับการได้ถ่ายรูปจากบนรถนะครับ ที่กินอาหารไปด้วย
มีความหมายว่าทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะเป็นฝีพระหัตถ์ขององค์สมเด็จพระเทพค่ะ
ก็ดูแปลกตาไปอีกแบบครับ เมนูแรกเนี่ยครับเป็นก๋วยจั๊บนาย X เยาวราชนะครับ ซึ่งพอขับผ่านก๋วยจั๊บนาย X เนี่ยครับก็ยกขึ้นมาเสิร์ฟเลยครับบนโต๊ะแบบนี้
นี่แหงนขึ้นไปก็จะมองเห็นท้องฟ้าด้วยนะ
เดินทางค่ะระหว่างวันที่
ที่เห็นไกลๆตรงนั้นนั่นเป็นภูเขาทองนะครับ
28 ธันวาคมถึง
ผมพยายามจะถ่ายแล้วแต่ว่ามันไกลอยู่พอสมควรแล้วตอนนี้นะครับเราก็ขับ
5ถึง 3 นะมกราคมเรียกสะพานนี้ว่าสะพานมหาไทยอุทิศค่ะ
รถผ่านมาถึง
และนี่คือ
ป้อมมหาการครับเป็นป้อมเก่าแก่แล้วก็เหลืออยู่เพียง 2ป้อมนะครับ
มหาการนะ ซึ่งป้อมแห่งนี้เป็นป้อมปราการที่คงเหลืออยู่เพียงสองแห่งในพระนครจะมีป้อมมหาการและป้อมพระสุเมรุนะ
ในประเทศไทยครับผม อันนี้ก็ขับผ่านมา
ในจุดที่ถนนพระอาทิตย์บรรจบกับถนนพระสุเมรุค่ะ
ระยะประชิดเลย ให้เห็นได้ใกล้ๆครับระหว่างกินข้าวไปด้วย
ขออนุญาตไล่บรรยากาศไปทางด้านซ้ายมือก่อนนะเดี๋ยวขวาทางของกำแพงพระนครหรือกำแพงเมืองนี้ได้เลยนะคะ
แล้วก็ขับผ่านมาบริเวณ
โดยวัสดุด้านในที่เราใช้
โลหะปราสาทนะครับแล้ววัดราชนัดดานะครับ
สร้างในส่วนของรัฐกรุงเทพเรียบร้อยนะ
ทุกคนก็สนุกสนานกับการถ่ายภาพนะครับ
ซ้ายมือนี่แหละค่ะมุมนี้เลยนะคะ
ดูแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ข้างกำแพงเมือง
แล้วเดี๋ยวตอนสิ้นสุดค่ะกำแพงเมืองหรือกำแพงพระนครเราจะได้เห็นบรรยากาศเนี้ยเห็นเลยนะคะ
ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้ครับเห็นภูเขาทองชัดเจนเลย อันนี้ผมถ่ายไว้ก็สวยดีนะครับ
และตรงนี้ค่ะน่าจะเป็นร้านดั้งเดิมที่หลาย
ภูเขาทองกลางคืน
ๆ ท่านอาจจะแมสคอตคนแรกของเราเลยคุณต้อนะ
แล้วตอนนี้เนี่ยครับรถก็วนมารับ
การันตีความอร่อยร้านผัดไทยมาแล้
ผัดไทยนะครับตรงผัดไทยทิพย์สมัยนะครับ
วว้าว
หรือ ผัดไทยประตูผีครับ
นี่อาหารเอามาเสิร์ฟบนโต๊ะแบบนี้เลย
นี่ครับเอาออกมาจากร้านแล้วก็ยกขึ้นมาเสิร์ฟบนรถกันแบบนี้ครับ
นี่ค่ะผู้จัดการมายืนสวัสดีต้อนรับนะผู้บริหารและ
จังหวะนี้คือถ่ายทันพอดี
ลูกค้าทรูทุกท่านนะคะนี่ค่ะรันค่ะ
ก็โชคดีไป นี่ครับผัดไทยเป็นผัดไทยห่อไข่นะครับ มีกุ้งตัวใหญ่ๆ2ตัวด้วย ดูน่ากินดี ระหว่างที่ผัดไทยมาเสิร์ฟนะครับเราก็หันไปเห็น
ของโลหะปราสาทที่แรกและที่สุดท้ายในโลกนะคะ
นี่ครับโลหะปราสาทนะครับ วนกลับมาอีกรอบ และเพื่อจะเข้าไปเส้นราชดำเนินครับตอนนี้ก็ถ่าย
ยาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยนะ แม้แต่งูใหญ่ที่ท่านเห็นบริเวณโดยรอบบ่อน้ำนะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ทุกคนก็ลุกขึ้นไปถ่ายกัน
นั่นคือสัญลักษณ์ของปีมะโรงนะคะซึ่งรวมกันไว้อย่าง สวยงามแล้วก็แตกต่างจากอุโบสถของวัดอื่นๆเดี๋ยวเราจะสามารถสักการะค่ะพระประธานของวัดนี้ได้ที่
ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนกินไวนะครับ พอรถผ่านไปแป๊บเดียวก็กินหมดแล้วครับนี่เพิ่งจะผ่านมาถึง
ด้านบน ของตัวรถนี้ได้เลยนะเพราะเราจะผ่านในส่วนของพระอุโบสถอยู่แล้วนะคะซ้ายมือของตัวรถ
วัดบวรนิเวศนะครับ ตรงนี้ใกล้ๆบางลำพู ก็กินหมดจานแล้วครับผัดไทย นะครับ
เขาเรียกทรงเสวยนะปาท่องโก๋ทรงเสวยเพราะเป็นปาท่องโก๋ส่งออก
ย่านบางลำพูเนี่ยก็จะเป็นย่านเก่าแก่อีกย่านหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากเป็นคำราชาศัพท์
ที่ รถคันนี้ก็ขับผ่านมานะครับตรงนี้มี
เราเรียกว่าปาท่องโก๋เสวยร้านนี้จะมีจุดเด่นตรงที่เขาจะทอดปาท่องโก๋สดใหม่และเวลาที่คุณไปสั่ง
ร้านคอระฆังนะครับอร่อยอยู่เหมือนกันของหวาน โรตี แล้วก็มีร้านปาท่องโก๋ชื่อ
หรือออเดอร์เนี่ยเขาจะ
ดังนะครับ
warm up อีกครั้งหนึ่งด้วยการ
เป็นร้านระดับมิชลินไกด์ด้วยนี่คนก็ตื่นเต้นนะครับถ่ายรูปกันอีกแล้ว
grill บนตะแกรงนะเป็นการ drain น้ำมันแล้วก็ทำให้มันร้อนและกรอบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเสิร์ฟด้วยท็อปปิ้ง
นี่ครับร้านปาท่องโก๋นะครับ
และเป็นอีกร้านดังย่านบางลำพูนะสำหรับปลา
ร้านนี้ดังอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยู่ตรงย่านบางลำพูนี่เองครับ
เดี๋ยวเราจะได้พาคุณไปชมบรรยากาศทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยากับ
พอเลยจากบางลำพูเนี่ย ก็มาถึง สนามหลวงแล้วครับผม
กรุงรัตนโกสินทร์และกรุงธนบุรี
ส่วนนี้ก็ฝนตกนะครับ แต่ก็ยังพอเห็นทัศนียภาพนะครับ ริมท้องสนามหลวงอยู่บ้าง
และนี่เป็น
มหาวิทยาลัยศิลปากรนะที่อยู่บริเวณ
แกงมัสมั่นนะ
กำลังอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมอยู่นะคะซึ่งขวามือก็เช่นกันค่ะเป็นพื้นที่ในการก่อสร้างอุโมงค์มาที่
มาพร้อมข้าวเลย
ตัวแกงมัสมั่นเนี่ยหลายๆคนมันโต๊ะชอบนะแล้วก็ไก่ชิ้นใหญ่ดี
ด้านข้างของพระบรมมหาราชวังค่ะ นี่คือจุดของมหาสมาคมของรัชกาลที่ 10 พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งท่านจะเห็นตราสัญลักษณ์ประจำกระทรวงจะเป็นตราพระคชสีห์ซึ่งเป็นการผสมผสานกันของ ของราชสีห์นะแล้วก็ช้างนะคะ
โอ้โหน้ำ
เป็นตราเก่าค่ะของกระทรวงกลาโหม ปัจจุบันเรามีตรา จากสมอปีกนะขึ้นมาทดแทน
รงราชานุภาพ
ถ้าคุณมองทั้งสี่ด้านนะจะเห็นหัวสะพานค่ะมีหัวสุนัขอยู่ ตรงนั้นคือปีเกิดนะของกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ
อืม
แล้วพอผ่านของคาวไปนะครับอาหารคาวเนี่ยก็เป็นอาหารหวานครับ
สันเสียนนะคะสมเด็จพระนารายณ์ทรงคดอยู่ด้าน
อันนี้ก็จะเป็น ร้านเซ็งชิมอีนะครับ ที่อยู่ตรง เสาชิงช้านั่นเองครับผมก็ผ่านมาวนเสาชิงช้าแล้วก็รับเซ็งชิมอีขึ้นมากินนะครับ บนรถ อันนี้ก็อยู่หน้าวัดสุทัศน์นะครับ เวลากินน้ำแข็งใสเนี่ยก็คนให้เรียบร้อยกันนะครับ ตอนนี้รถก็ยังส่ายอยู่เหมือนเดิม ก็คนไป แล้วก็ค่อยตักใส่ปากครับ มันก็จะอร่อยนะครับเซ็งชิมอีนี่ก็
ที่ แยกสังฆพันธ์อยู่นะแล้วก็จะ
เรียกว่าให้เครื่องมาเยอะใช้ได้เลยครับ
ผ่านไปที่แยกสำราญราษฎร์หรือแยกประตูผี
นี่อย่างที่เห็นเลย อร่อยครับ อร่อย อันนี้อร่อย พอจบของหวานเนี่ยก็ต่อท้ายด้วยชาอูหลงนะครับ
เหมือนไดโนเสาร์กำลังมาเลย
ล้างปาก <laughs> ในแก้วชานี่มันเหมือนจูราสสิกพาร์คเหมือนกันนะ
น้ำมันสั่นกระเพื่อม
เพราะว่ารถมันสั่นกระเพื่อมอยู่ตลอดครับ
อันนี้เป็นชาอูหลงนะ
ดูดิ
เสิร์ฟเป็นเมนูปิดท้าย
เห็นไหม มีรอยกระเพื่อมของน้ำเหมือนไดโนเสาร์กำลังจะมา
ท่านเห็นอยู่เนี่ยล้นออกมาด้านนอกเลยนะ
แล้วก็ตอนนี้ผ่านมาถึงย่านคลองถมนะครับ
ส่วนธนาคารต่างๆที่ท่านเห็นเนี่ย
แยก SAB ย่านนี้นี่วันเสาร์เนี่ยก็จะมีร้านค้านะครับ
จะเป็นพื้นที่ในการแขวนเสื้อแขวนกางเกงแล้วก็จะจำหน่ายกันในย่านนี้
ตอนกลางคืน เยอะพอสมควรนะครับ
หลายท่านมาช้อปปิ้งแล้วได้สินค้า
ถ้าใครชอบ
ยี่ห้อแบรนด์ใหม่ๆกลับไปนะ
ช็อปของเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเก่าเนี่ย
บางท่านมองหาโรเล็กซ์ค่ะไปใส่ขำๆสัก
คลองถมก็ยังเปิดนะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตอนเช้า
400 450
นั่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยครับ ก็กลับมาถึงที่เริ่มต้นพอดี
สรุปกับการนั่งรถทัวร์กินอาหารนะครับผมว่ามันก็ดีนะ คือ รวมๆอ่ะคือระยะทางกับอาหารที่เสิร์ฟเนี่ยคือกินอิ่มพอดีครับ แล้วก็ ตัว route ที่พาไปเที่ยวเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มีไกด์ที่จะบรรยายเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆด้วย ก็เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยในตัวครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย